ไข่ผำอาหารแห่งอนาคต Super Food สุดยอดของแหล่งโปรตีนทดแทน ในอดีตเราจะพบเจอไข่ผำเจริญเติบโตในหนองน้ำทั่วไป แต่ปัจจุบันคนรุ่นใหม่นิยมเลี้ยงไว้ตามบ่อน้ำในบ้านเพื่อไว้รับประทาน เนื่องจากเลี้ยงง่าย ใช้ต้นทุนการผลิตต่ำและมีประโยชน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง โดยโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่ยั่งยืน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้เล็งเห็นความสำคัญและโอกาสแห่งการสร้างรายได้จากไข่ผำ ด้วยการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารทางเลือก ประเภทขนม ซึ่งได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้จากผลงานวิจัย และการบริการวิชาการด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมกุยช่ายไข่ผำ และได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากป้าเล็กพยอมตุ่นแจ้ Exclusive Thai Chef มาให้ความรู้และสอนวิธีการทำให้น้องๆนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพื่อให้นักศึกษานำองค์ความรู้ไปใช้ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และพัฒนาเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ต่อไป เราไปดูขั้นตอนการทำขนมกุยช่ายไข่ผำจากป้าเล็กกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมส่วนผสม แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำเปล่า ไข่ผำ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย รสดี เกลือป่น ตามสูตรนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานำไข่ผำใส่ชามที่เตรียมไว้แล้วผสมเครื่องปรุงทุกอย่างรวมกัน
แต่ถ้าเป็นกุยช่ายเราจะต้องใส่เบกกิ้งโซดาเพื่อไม่ให้กุยช่ายสีดำ ค่ะ โอเคใส่ไป มีอะไรอีก
เกลือป่น1 ช้อนชา
โอเค กุยช่ายคนจีนก็ต้องมีพริกไทยลูกไป เอาอีกหนึ่ง ให้เต็มเลยลูก พอ
แป้งข้าวเจ้า
ใช้เท่าไหร่
150 กรัม
โอเค150ใจเย็นๆ ใจเย็นๆอีกนิดเดียว โอเคไม่เป็นไรเสร็จ ต่อไปแป้งมัน200อีกนิดนึงเบาๆลูก
เทน้ำเปล่าลงในชามอีกใบ และนำแป้งข้าวเจ้าและแป้งมันมานวดให้เข้ากันเทน้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆจนแป้งคลาย
ขยำแรงๆเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บลูกไม่เจ็บหรอก นวดเข้าไปทีนี้ นวดให้ทั่วเลยเอาไปกิ้งให้ทั่วเลยลูกเอาตัวที่เปียกน้ำเนี่ยไป นวดไปบีบไปค่อยๆลูกเดี๋ยวมันจะกระเด็น บีบ บีบทีละนิดละนิดเขาเรียกว่าวิธีคลายแป้ง
ขั้นตอนต่อไปตั้งไฟอ่อน นำแป้งไปกวนไฟพอให้แป้งมีความข้นนิดหน่อย
หนูต้องดูด้วยเนี่ยน้ำหนักมันต้องลงที่แป้งนี่ลูกเนี่ยแล้วก็ต้องถูอย่างนี้เพื่อไม่ให้มันไหม้ลูกเนี่ย เห็นไหมเพราะเราใช้ไฟแค่ข้างล่างนิดเดียวใช่ไหมลูก
ให้เทไข่ผำที่ปรุงรสเรียบร้อย ลงไปกวนให้เข้ากัน หากต้องการกลิ่นหอมของกุยช่ายสามารถนำมาหั่นเทผสมลงไปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ การตักไข่ผำใส่พิมพ์ เราควรทาน้ำมันพืชที่พิมพ์ขนมถ้วย เพื่อให้แป้งไม่ติดพิมพ์เมื่อแกะออกจากพิมพ์ขนมกุยช่ายไข่ผำก็จะยังคงรูปสวยงาม เสร็จแล้วนำมานึ่ง 20 นาที เป็นอันเสร็จขั้นตอนการทำขนมกุยช่ายไข่ผำ เราจะเห็นได้ว่าเมนูขนมกุยช่ายไข่ผำสามารถทำได้ง่ายไม่ยุ่งยาก ใช้ส่วนผสมน้อย เน้นวัตถุดิบหลักคือไข่ผำ อาหาร Super Food ต้นทุนต่ำ แต่สร้างรายได้สูง นอกจากนี้ไข่ผำยังสามารถนำมาทำอาหารได้อีกหลากหลายเมนู โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่ยั่งยืน หวังว่าสูตรและวิธีการทำขนมกุยช่ายไข่ผำจะเป็นการสร้างเมนูอาหารใหม่และอาชีพใหม่ให้ผู้ที่สนใจ ขนมกุยช่ายไข่ผำอาหารทางเลือกใหม่ รสชาติอร่อย มีโปรตีนสูงพร้อมสร้างรายได้ในอนาคต
เยี่ยม อร่อยด้วย
โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง